ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามครูทางกระมังหมอพี่น้องพร้อมยังโทรศัพท์โทรศัพท์ตั้งโต๊ะไว้ดีๆอาจารย์ฮัลโหล my friend on the world how are you today? I'm fine I'm fine thank you very much my friend nice to meet you Thank you for come enjoy watching my video. Please when you come not forget to comment for I can go see you okay my friend love you love you จ้า <laughs> พี่น้องไหมครูทางกระมังหมอตั้งไว้เลยเด้อเออพี่น้องเก้านี่ว่ากุนบ่หวนกับแปะเลยเด้ออืมไผบ่แปะไผบ่กดละกอกละครั้งให้คอยคอยฟ้องยาคอยได้บาทนี่ <laughs> ยาได้ก็มึงอีกันยาก็ปากเป็นแต่ยาคอยแล้วเนาะเอายาโมคอยเดี๋ยวจัดไป <laughs> ให้จุดธูปอีหลีได้พี่น้อง <laughs> พี่น้องว่าหาขัวหัวกันเลย <laughs> เอาตั้งให้ดีฟังให้มันจบเออคอยไปจบทุกช่องทางใจนะพี่น้องเด้อพอมีแห้งนะจ๊ะ <laughs> พี่น้องไหมอย่าเฝ้าตกใจเด้อตกใจก็กดละครั้งเลยเด้อตกใจน่ะสองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโมที่ล้านเติบโตเพราะพรแม่ย่าลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปินเพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจให้ทิ้งบ้านไปเพราะคำย้ำหมิ่นบัดนี้หลานมากราบย่าแล้วความหวังเพิดแล้วไม่สิ้นซบหน้าจูบดินเบื้องบาทย่าตนคุณย่าโมเหมือนดังร่มโพพงาดคุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคนเป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองรุ่งเรืองสตรีวีรชนใครไหว้ใครบนได้ดังอธิษฐานสองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโมแต่เล็กจนโตเห็นยาตั้ง จะทุกข์จะจนสักแค่ไหนจะขอสู้ไปบ่ยันจะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม <laughs> พอข่อยเมีย <laughs> มันผู้ใดบ่ม่วนก็ไปรอเองเด้อพี่น้องเด้อ เจ็บคอนะจ๊ะ พี่น้องว่าห้าขวบหัวกันเอ้ยจ้ะกดยังข่อยบอกยังข่อยได้ระวังเด้อ กดยังกูทางกระมังหัวนิ้วเนอะน่ะคันบ่หัวน่ะกดเด้อบ่กดฟ้องยาอีหลีเด้อนะจ๊ะอ่ะเข้าเรื่องเลยจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ มื้อนี้ค่ะก็สิมาเว้าชีวิตเมียฝรั่งนะฮะเว้าพื้นซุ้มเมียฝรั่งนะฮะซุ้มเดียวกับข่อยแล้วพี่น้องเด้อเว้าพื้นไผเว้าพื้นข่อยนะจ๊ะเออนะจ๊ะ เออ อันใดอันใดกับเมียฝรั่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะเออแล้วเมียไทยทำไมไม่พูดอ่ะพี่น้องนะเออนะฮะ เมียคนไทยนั่นบ่มีผู้ใดไปกล้ายึกยักเลยจ้ะพี่น้องจ๋านะฮะเออเคยเป็นเมียคนไทยกันนะฮะพี่น้อง เออ พอจะเป็นเมียฝรั่งปุ๊บนะฮะความลำบากใจก็มาทันทีเลยพี่น้องเนาะอันใดอันใดกับเมียฝรั่งนะจ๊ะเรื่องในเสียก็ว่าจะเมียฝรั่งสิ่งทำดีทำไมไม่มีใครรู้เมียฝรั่งไม่ได้ชั่วทุกคนนะจ๊ะที่เขาชั่วเพราะผัวไม่ให้ตังค์นะจ๊ะพอไม่ให้ตังค์ก็เกิดความเดือดร้อนนะฮะอย่าจับกล้องหน่อยนะฮะ เกิดความเดือดร้อนอย่างอันยายนะฮะอันใด เมียฝรั่งมีกรรมเลยพี่น้องเด้อทุกคนเลยนะฮะบ่มีการยกเว้นไผทั้งสิ้นนะฮะพี่น้องนะฮะ พอเป็นเมียฝรั่งปุ๊บนะฮะ เอ่อพระลักก็สิเข้ามาหาทันทีนะฮะยิ่งเมียฝรั่งที่อวดโอ้หนาใหญ่นะฮะอืมหรือว่าหลงตัวเองนะฮะในช่วงแรกใช่ไหมล่ะพี่น้องนะกูก็เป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 นะฮะอาการแบบนี้นะฮะคอยเป็นมาแล้ว <laughs> คอยก็เลยเว้าได้นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะเปเปเปนะฮะ เปจนว่า ยี่สิบสามปีนะฮะที่อัญญานะคะแต่งงานกับแฟนเนี่ยนะฮะลืมมันเลยอ่ะพี่น้องนะลืมแฟนลืมผัวไหมลืมเหลียตนผัว <laughs> จนเราจนเราได้เว้านะคะพี่น้องว่าเธอน่ะสงสารทุกคนนะฮะยกเว้นผมนะฮะเออคอยตกใจหมดพี่น้องเออ โอ้จริงวะเออนะแกเพิ่งจะพูดเดือนที่แล้วเนี่ยพี่น้องนะเออนะฮะ คอยก็ว่าส่งเงินให้ใหญ่แน่นะฮะใหญ่บ่มีเงินนะฮะข่อยว่าสิละเออกับว่าส่งหลายดอกพี่น้อง สี่สามห้าพันนะฮะ หลังจากที่แม่เสียแล้วนะฮะอัญญากับบ่ส่งนะฮะแล้วว่าอัน เอ่อแม่เสียแล้วไม่ต้องส่งใครแล้วเนาะเออทีนี้เราต้องดูแลลูกเราแล้วลูกเรากำลังกินใช้เงินเยอะอย่างประมาณนี้นะพี่น้องเออ เดี๋ยวลูกก็เดี๋ยวก็ซื้อรถให้ลูกเดี๋ยวก็อันนั้นอันนี้นะฮะตอนนี้ซื้อมอไซค์ตอนหน้ามันต้องซื้อรถใหญ่ให้เขาได้บัตรถ้าเขาเหตุงานได้มาละพี่น้องเนาะอนาคตว่าเออ อันเธอลืมสงสารผมหรือเปล่าพะนะอุ้ยตกใจหมดเลยพี่น้องเออจริงว่ะนะเออเราให้ทุกคนได้นะแต่หารู้ไหมผัวเราเป็นคนทำงานนะพี่น้องนะลืมสงสารแกนะฮะแล้วแกก็ไม่พูด เรานี่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คอยจนตายทุกคนนะฮะพี่น้องเออนี่แหละนะฮะ ข่อยก็เลยฉุกคิดขึ้นได้นะคะพี่น้องว่า มันก็จริง เอ่อแฟนพูดแบบนี้นะคะเมียฝรั่งก็คงจะเป็นเหมือนอัญญาหลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนอัญญานะคะลืมมองคนข้างตัวนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะ นี่ละ ข่อยบอกให้คิดแล้วพี่น้องเด้ออันใดอันใดกับเมียฝรั่งเมียคนไทยดีอย่างหนึ่งนะคะคือเอ่อเว้าพื้นมดละมื้อนี้นะเออ ดีอย่างหนึ่งนะคะว่าญาติพี่น้องบ่กล้ากวนเด้อพี่น้องเด้อเออคันว่ากวนก็คือยืมเออยืมก็คือต้องคืนนะฮะเพราะสั่นเดี๋ยวผัวเขาว่าแม่นบ่ล่ะเออ แต่ว่าเมียฝรั่งเนี่ยถ้าว่าพี่น้องยืมปุ๊บเนี่ยเงียบเลยนะจ๊ะเออบ่มีการทวงคืนอ่ะผัวมึงมีเงินหลายสิตายมึงสิมาอิหยังกับกูเนี่ยบ่มีอันนั้นอันนี้นะฮะแต่ตอนมาเอาบอกยืมนะฮะแล้วก็คำว่าขอบคุณหน่อยมากนะฮะสำหรับคนไทยจะขอบคุณเอ่อสามีของเมียฝรั่งนะฮะ <coughs> เลยเลยอ่ะ พูดแล้วมันจุกแน่นอกนะจ๊ะ <laughs> จริงๆนะพี่น้องนะเออนะฮะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะฮะบางครั้งนะฮะเราให้ พี่ให้น้องนะฮะจนลืมคนที่หาเงินนะฮะฝรั่งเขาไม่ได้รวยทุกคนนะพี่น้องเขาก็ทำงานกินนะฮะเป็นมนุษย์เงินเดือนคือกันมันไม่ได้เงินเดือนหลวงหลายอีหยังดอกเด้อพี่น้องเด้อเออ ถ้าตำแหน่งสูงๆเนี่ยก็ ระดับหัวหน้าผู้จัดการขึ้นไปก็หาหกพันนะข่อยคิดว่านะฮะกับเบี้ยเลี้ยงตั้งหากนะฮะเอออันนี้ตามที่ผัวข่อยได้นะพี่น้องเนาะเออ เอ่อผัวคนอื่นอาจจะได้มากกว่านี้นะฮะเออแต่ว่าสามีข่อยก็ได้ซ้ำนี่แม่นบ่ล่ะพี่น้องซ้ำนี่นะฮะ ก็คือซ้ำนี่ <laughs> มันไปซ้ำนั่นบ่ได้นะพี่น้องเออนะ ว่านี่ก็ สมมติว่าเงินเดือนสองแสนมันบ่พี่น้องเงินเดือนสองแสนนะฮะแต่เป็นเงินยูโรมันแค่หกพันใช่ไหมล่ะพี่น้องวันนี้หกพันบาทก็คือหกพันบาทอีหลีนะคะหกพันยูโรคือหกพันยูโรในเมืองนอกนะพี่น้องนะมันไม่ใช่เงินสองแสนสามแสนเหมือนเมืองไทยนะคะที่มันเหลืออยู่เหลือกินได้ใช่ไหมพี่น้องเออถ้าอยู่เมืองไทยเห็นเงินเดือนสองแสนนี่ เหลือเฟือนะคะจะเอาจะซื้อรถกี่คันบ้านกี่หลังก็ได้นะคะพี่น้องเออ statement แน่นๆเลยใช่ไหมล่ะพี่น้องแต่ที่เมืองนอกมันไม่ใช่พี่น้องนะสองแสนนี่นะสมมตินะพี่น้องครอบครัวยังไงยังข่อยนี่แทบจะบ่เหลือเก็บเลยนะพี่น้องเด้อกินหมดนะค่ากับข้าวนะฮะอาทิตย์หนึ่งซีซ่าหาร้อยยูโรตีซะว่าหัวละร้อยนะฮะเออหาคนนี่ตกหัวละร้อยต่ออาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อข่อยจะแพงน้อยเพราะข่อยต้องมีค่าบุหรี่ค่านั่นค่านี่ของข่อยนะพี่น้อง <laughs> ข่อยเป็นคนสูบบุหรี่นะคะพี่น้องเออ บาดนี้ จิปาถะนะพี่น้องนะเออมันก็คือหกพันก็เหมือนพี่น้องลองคิดว่าพี่น้องใช้เงินหกพันต่อเดือนเด็ที่บ้านเราอ่ะเออนั่นแหละ อยู่ยังไงจะให้อยู่ให้ได้หกพันบาทต่อเดือนอ่ะถ้าเรามีเงินหกพัน เอ่อบาทที่บ้านเราอยู่ที่นี่ก็เหมือนกันหกพันยูโรก็คือหกพันบาทเออบ้านเราล่ะพี่น้องนะไม่ใช่เงินสองแสนหรอกเออนั่นแหละเออซื้อออกไปร้อยนึงกับร้อยนึงแล้วพี่น้องแล้วของมันแพงนะคะ ห้าเท่าหกเท่าจากไทยนะพี่น้องนะโค้กหนึ่งขวดนะฮะขวดละหนึ่งลิตรเนี่ยนะฮะตกเกือบสองยูโรนะเจ็ดสิบบาทแล้วพี่น้องนะเออ ซื้อมาแพ็คหนึ่งก็เท่าไหร่ละพี่น้องเด้อให้ลูกกินนี่เออนมอีกอันนั้นอันนี้อีกนะฮะเออตีซะว่า แปดเอ่อโค้กสิบบาทซะไปพี่น้องโค้กก็ สิบบาทก็คือสิบยูโรออกไปแล้วนะฮะสามร้อยเนี่ยพี่น้อง มันไม่ได้หลายแบบนี้ เอ่อคนทั้งบ้านก็สิว่า เมียฝรั่งมีเงินหลาย มันไม่ได้หลายอย่างเลยพี่น้องนะเอออันนี้แหละที่เมียฝรั่งหลายคนต้องออกไปทำงานนะฮะออกไปทำงานผัวน่ะเขาเลี้ยงได้ ถ้ามีเมียแค่คนเดียวกับลูกของเมียน่ะ มันไม่เป็นไรเขาให้ได้นะคะพี่น้อง แต่จะให้เขาไปเลี้ยงทั้งโคตรมันเป็นไปไม่ได้นะฮะแต่ของข่อยได้เลี้ยงเมิดโคตรเลยพี่น้อง <laughs> จนลืมจนลืมสงสารผัวอีหลีนะคะพี่น้องนะเขาก็ตกใจอีหลีได้พี่น้องเออก็เลยว่าเออขอโทษพี่รักเออ ฉันลืมจริงๆนะเนี่ยฉันลืมสงสารเธอนะจ๊ะเราก็ว่าหัวซาข่อยดอกนะพี่น้องเนาะเออนะฮะ